สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมชยศจีวังกูนะครับ ก็เดี๋ยวมา อัปเดตกันนะครับในส่วนของภาพทางด้านสัญญาณเทคนิคนะฮะว่า ทางด้าน Set Index นะฮะรวมถึง Tfex นะครับทองคำนะครับว่า เป็นยังไงนะครับโอเคสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามา ติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามา ดูภาพกราฟเซตกันเลยนะครับ โอเคอันนี้เป็นภาพกราฟเซตนะครับก็ โดยรวมเนี่ยต้องบอกว่า ก็ยัง คือมันก็ก้ำกึ่งนะฮะเพราะว่าตรงบริเวณที่เรา ที่เราพูดคุยกันมาครับหนึ่งสามเจ็ดห้านะครับเป็นแนวที่เซตจะต้องยืนให้ได้นะครับปรากฏว่าในช่วงสัปดาห์ ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เหมือนจะยืนเหมือนจะยืนครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังไม่ยอมยืนนะฮะก็ยังไม่ยอมยืนขึ้นมานะครับเพราะนั้นตอนนี้เนี่ยเซตแน่นอนก็ยังปิดต่ำกว่าตัวเส้น trend line ที่ ที่เป็นอ่า up trend line ตัวนี้นะฮะตรงตรงตรงกรอบนี้นะฮะ อ่ะ พอทีนี้มันปิดต่ำกว่านะครับ มันมองยังไงนะครับก็คืออ่าโดยรวมเนี่ยอ่ายังไม่สามารถที่จะกลับขึ้นมามาเป็นขาขึ้นได้นะครับประกอบกับในส่วนของระยะสั้นๆเนี่ยดัชนีนะครับก็ยังปิดต่ำกว่าตัวเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันนะครับที่เราพูดคุยกันมานะฮะ indicator ก็ ขัดแย้งกันนะฮะเดี๋ยวผมขยายขึ้นมาให้ดูอ่ะอันนี้เป็นตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะฮะตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอส ไอ นะฮะจะเห็นว่ามันขัดแย้งกันนะครับเพราะนั้นภาพของความผันผวนเนี่ยก็ยังมีต่อนะครับประกอบกับวันนี้เนี่ยมีข่าวลบในเรื่องของตัว ธนาคารเข้ามาด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราวันนี้นะฮะเรามองเป็นลักษณะของการอ่อนตัวลงมานะครับก็คือย่อตัวลงมาก่อนนะฮะแล้วก็สลับ rebound ขึ้นไปนะครับ ส่วนแนวรับเนี่ยที่เรามองกันไว้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพหกสิบนาทีนะครับจะเห็นภาพชัดเจนเลย อ่ะอันนี้เป็นลายหกสิบนาทีนะครับ เวลาผมจะดูว่าเออแนวรับเนี่ยตรงไหนที่แบบ ระหว่างวันดูยังไงเนี่ยก็พยายามเข้ามาดูในอ่าลาย ย่อยๆนะฮะเพื่อจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เป็นยังไงครับก็คือเราเห็นภาพตรงนี้นะครับเป็นแนวรับของเซต อันนี้เป็นแนวรับแรกถูกไหมฮะ ถ้าหลุดตรงนี้ลงมาตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับถัดไป นะครับซึ่งก็วันนี้เราเลยมองว่าเซตเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะย่อตัวลงมาก่อนนะครับแนวรับเนี่ยที่เรามองไว้คือหนึ่งสามห้าห้านะครับก็คือตรงเป็นบริเวณแนวเนี้ยตรงเนี้ยนะครับอันนี้มันหนึ่งสามห้าแปดนะฮะแต่ว่าก็เอาทุ่นๆแล้วกันหนึ่งสามห้าห้า หนึ่งสามหกศูนย์ประมาณเนี้ยโซนนี้นะฮะอันนี้เป็นแนวรับแรกนะฮะถ้าหลุดลงมาอีกนะฮะก็เป็นหนึ่งสามห้าศูนย์นะครับ เป็นสองแนวนี้เนาะ หนึ่งสามห้าห้านะครับหนึ่งสามห้าศูนย์นะฮะส่วนแนวต้านวันนี้เราให้ไว้หนึ่งสามเจ็ดห้าแล้วก็หนึ่งสามแปดศูนย์นะครับส่วนกลยุทธ์แน่นอนนะครับเรามองเซ็ตมีการอ่อนตัวลงมาเพราะนั้นเป็นจังหวะของอ่าให้รอจังหวะในการเข้าซื้อช่วงอ่อนตัวก็คือกลยุทธ์เหมือนเดิมนะครับเหมือนประมาณสัปดาห์ที่แล้วที่เราพูดคุยกันมาคือเรามองเซ็ตมีการอ่อนมาแต่ว่าจะสลับ rebound ขึ้นมานะครับซึ่งภาพวันนี้ก็คงคล้ายๆกันนะครับคือย่อลงมาดูจังหวะการเข้าซื้อนะครับเล่น rebound นะครับอ่ะโอเคนี่ก็เป็นภาพรวมของตัว Set Index นะครับ ส่วนตัวหุ้นแนะนำนะครับจะเป็นตัวคาราบาวนะครับอันนี้เคยแนะนำไปแล้วรอบนึงเนาะในส่วนของตัว Block Trade นะฮะ แต่ว่าภาพของตัวคาราบาวเนี่ยต้องบอกว่ายังอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างสวยเลยนะฮะคือเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะฮะแล้วก็ราคานี้มีการ โค้งตัวขึ้นมาคล้ายๆตัว U นะฮะ indicator ชี้ขึ้นนะฮะทั้ง เอ็ม เอ ซี ดี ทั้ง อาร์ เอส ไอ แล้วก็มี volume เข้ามาด้วยนะครับ แนวรับนะครับ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า แนวต้านหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยสามบาทนะฮะส่วนแนว cut loss ที่เก้าสิบหกบาทนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว เอส พี อาร์ ซี นะครับตัวนี้คิดว่าหลายๆท่านคงค่อนข้างชอบนะว่าผมก็แนะนำค่อนข้างบ่อยนะครับในส่วนของตัว เอส พี อาร์ ซี นะฮะ ภาพล่าสุดนะครับก็ มีการวกตัวขึ้นมานะครับคล้ายๆตัวตัว V หรือตัว U ก็ได้นะครับ indicator ชี้ขึ้นนะครับแล้วก็มี volume เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยราคาน้ำมันมีการดีดตัวขึ้นมาด้วยนะครับเพราะนั้นก็น่าจะเป็นลักษณะของการเก็งกำไรได้นะครับ แนวรับนะครับ หกจุดเก้า นะครับแนวต้าน เจ็ดจุดสาม แล้วก็ เจ็ดจุดหก นะครับส่วนจุด cut loss ที่ หกจุดเจ็ด นะครับ ทีนี้เรามาอัปเดตนะครับในส่วนของตัว อ่า Tfex นะครับ เซ็ต ห้าสิบ ซีรีส์ M นะฮะ มุมมองคล้ายๆเซ็ตนะครับก็คือในส่วนของตัว ทิศทางนะฮะยังเป็น อ่ายังยืนปิดต่ำกว่าตัวเส้น trend line ตัวนี้อ่านะฮะ ตัวนี้นะฮะ เพราะนั้นตอนนี้เนี่ยแนวโน้มยังไม่ได้กลับเป็นขาขึ้นนะฮะประกอบกับในส่วนของตัวเซ็ตห้าสิบตัวเนี้ยยังยืนปิดต่ำกว่าเส้น อ่าตัวสิบวันด้วยนะครับ indicator ก็ขัดแย้งกันนะฮะเพราะนั้นเนี่ยอ่าเราก็เลยมองคล้ายๆตัวเซ็ตนะครับก็คือน่าจะมีลักษณะของการอ่อนตัวลงมานะครับแต่ว่าก็เหมือนเดิมกลยุทธ์เราเน้นฝั่ง long เหมือนเดิมนะครับช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยถ้าใครจำกันได้เราเน้นเรื่องของการ long ช่วงอ่อนตัวมาตลอดแล้วก็ยังถูกทางต้องบอกแบบนี้นะครับซึ่งวันนี้กลยุทธ์เหมือนเดิมคือย่อลงมาดูจังหวะในการเข้า ซื้อฝั่ง long นะครับเปิด position ฝั่ง long นะครับ แนวรับนะครับ ที่เก้าร้อยจุดนะครับแล้วก็แปดเก้าสามนะครับเป็นสองแนวนี้นะครับเก้าร้อยนะครับแล้วก็แปดเก้าสามนะฮะส่วนจุด cut loss เนี่ยที่แปดแปดห้านะครับ มาดูทองคำกันบ้างนะครับ ทองคำนะครับก็วัน ศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็ rebound ขึ้นมาได้ตามที่เรามองกันไว้นะครับทองคำถ้าใครจำกันได้เนาะเราก็เน้นฝั่ง position long เช่นกันนะครับคืออ่าคอมเมนต์เหมือนกับตัวเซตนะฮะก็คือเน้นช่วงอ่ารอ long ช่วงอ่อนตัวนะครับซึ่งตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่ากลยุทธ์นี้ยังใช้ได้ดีนะครับแล้วก็ แต่ว่าในช่วง วันนี้นะครับก็คือตัวกราฟเนี่ยต้องบอกว่ามันพลิก เป็นดีเลยนะครับก็คือราคากลับมายืนเส้นสิบวันได้นะฮะ indicator ชี้ขึ้นมาสนับสนุนนะครับเพราะนั้นวันนี้เราแนะนำ long เช่นกันแต่ long แบบเก็งกำไรนะครับก็คือเปิด position long นะครับเพื่อไปขายที่แนวต้านนะครับ แนวต้านที่เราให้ไว้คือหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับคือบริเวณโซนนี้นะฮะเนี่ยหนึ่งเจ็ดหกเก้าหรือหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์นั่นเองนะครับส่วนหนึ่งเจ็ด หกศูนย์มาจากไหนก็ตัวนี้นะครับเป็นไฮตรงนี้นะครับก็เน้นเป็นการ ลองนะครับเพื่อไปขายทำกำไรที่บริเวณแนวต้านหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับ ส่วนตัวหุ้น block trade นะครับตัวแรกจะเป็นตัวปตท.สผ.นะครับ อันนี้ก็ราคาน้ำมันวันนี้มีการดีดตัวขึ้นมานะครับก็เป็น catalyst ด้วยนะครับส่วน เรื่องของทางด้านสัญญาณเทคนิคก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะเพราะว่าเป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ เป็นลักษณะ uptrend นะครับแบบ sideway up ขึ้นไปนะฮะราคายืนปิดเหนือเส้นสิบนะครับ indicator ก็ชี้ขึ้นด้วยนะครับ แนวรับนะครับเก้าสิบห้าบาทนะครับแนวต้านเก้าสิบแปดแล้วก็หนึ่งร้อยนะครับจุด cut loss ที่เก้าสิบสี่บาทนะครับอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่ ซ้ำเดิมนะครับตั้งตั้งแต่วันศุกร์ที่เราแนะนำมาคือตัวอมตะนะครับภาพรวมของตัวอมตะเนี่ยกราฟยังเป็นช่วงของการกลับตัวแบบ cup and handle นะครับหรือถ้าใครจะมองเป็นลักษณะ sideway up ก็ได้นะครับไม่ผิดนะฮะได้ทั้งคู่เลยแล้วแต่นะครับว่าจะมองแบบไหนนะครับ ส่วน indicator ก็ยังชี้ขึ้นอยู่นะครับราคายืนเกาะเหนือเส้นสิบมาได้ต่อเนื่องนะครับ แนวรับนะครับ สิบหกจุดสอง นะครับแนวต้าน สิบหกจุดเจ็ด นะฮะแล้วก็ สิบเจ็ด บาทนะครับส่วน cut loss ที่ สิบห้าจุดแปด นะครับ โอเควันนี้ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตนะครับเรื่องของตัวสัญญาณเทคนิคนะครับตัวเซต ตัว Tfex นะฮะแล้วก็ในส่วนของอ่า block trade ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ คำถามบ้างนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ คุณปิยพรคุณป้ายนะครับคุณ ออกัสนะครับคุณซินดี้นะครับคุณธนวัฒน์พี่ณรงค์นะครับ หลายๆท่านเลยนะครับ แนวโน้ม ไอ เน็ต นะฮะ แนวโน้ม ไอ เน็ต ไอ เน็ต ถือว่าดีนะฮะก็คือเป็นลักษณะ sideway อ่า uptrend ขึ้นมานะครับแบบ sideway up ขึ้นมานะครับราคาก็เกาะเส้นสิบนะครับแต่ว่าตัว volume เนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะฮะ เพราะนั้นอาจจะรอจังหวะหรือว่ารอดูจังหวะในการที่ volume เข้านะฮะเราค่อยซื้อตามก็ได้นะครับ แต่แนวโน้มกราฟไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแนวรับเนี่ยมองไว้ประมาณสัก สองจุดสองแปด นะฮะส่วนแนวต้านนี่ high เดิมแถวนี้เนาะประมาณ สองจุดห้า นะครับ ไอ วี แอล นะฮะ ไอ วี แอล ก็ราคาดีดตัวขึ้นมาปิดใกล้บริเวณเส้นสิบวันแล้วนะฮะเอางี้เลยละกันก็ให้ยืนเส้นสิบ ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบแล้ว follow ไปนะฮะ แนวรับไม่ต้องไม่ไม่ต้องไม่ต้องรอย่อก็คือรอให้มันผ่าน ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบแล้วค่อย follow ขึ้นไปนะส่วนแนวต้านเนี่ยมองไว้ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง บาทนะครับ ดับเบิลยู เอช เอ นะฮะกราฟดีไหมกราฟดีครับยืนเส้นสิบได้นะครับอันนี้ก็รอเบรกตรงบริเวณสามบาทเจ็ดสิบสองนะครับเป็นแนว high เดิมนะครับ ผันไปได้ก็ลุ้นแถวสี่บาทต่อไปนะฮะ พี่นายนา ที เอฟ จี โอ้โห ที เอฟ จี นี่ผมแนะนำมา สองวันแล้วราคาพุ่งเป็นจรวดเลยนะฮะวันนี้คงไม่ไม่ ไม่กล้ามาแนะนำต่อต้องบอกแบบนี้นะฮะเพราะว่าเนี่ยตัว อาร์ เอส ไอ ก็ overbought แล้ว เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะตรงนี้เนี่ยคง เป็นลักษณะของการ run trend เฉยๆนะครับแต่ว่าถ้าจะเข้าใหม่เนี่ย เข้าได้ไหมก็ต้องบอกเข้าได้แหละนะฮะแต่ว่าต้องยอมรับเรื่องของต้นทุนที่สูงกว่าคนอื่นพอสมควรเลยนะฮะเพราะนั้นถ้าอยากเข้าเนาะแล้วเข้าแล้วผิดทางเนี่ยหลุด สี่จุดเก้า cut loss นะครับ อ่าส่วนแนวต้านก็ ห้าจุดสอง นะ high เดิมวันศุกร์นะครับผ่านไปได้ก็ลุ้น ห้าบาทห้าสิบ แต่ต้องบอกว่าราคามันขึ้นมาเยอะนะครับผมไม่ได้มาแนะนำช่วงราคาตรงนี้แล้วเราแนะนำมาตั้งแต่สองวันที่แล้วนะครับซึ่งก็ นักทุนแล้วก็ลูกค้าหลายๆท่านก็มีกำไรกันไปพอสมควรเลยนะฮะ แนวรับแนวต้านอ่าเอราวัณนะฮะ ในเอราวัณแนวรับประมาณ สามบาทเก้าสิบ ครับแนวต้าน สี่บาทสิบ นะฮะประมาณนี้นะครับกราฟยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมีการวกลงมานะฮะ แนวโน้ม เอ พี นะฮะ เอ พี กราฟก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าย่อลงมาตรงบริเวณเส้นสิบนะฮะวันนี้ยังไงก็แล้วแต่ไม่หลุดต้องไม่หลุด ห้าบาทเจ็ดสิบ นะฮะถึงจะดูจากการเข้าซื้อถ้าหลุด ห้าบาทเจ็ดสิบ ไม่เอาเลยนะครับคัดลอสออกไปนะฮะส่วนแนวต้านมองไว้ที่ หกจุดหนึ่งห้า นะครับ กราฟกับ C R เค ที ซี นะครับ กราฟ Energy ยังไม่ดีนะฮะยังไม่ดีนะฮะเราผมว่าผมแนะนำให้รอยืนเส้นสิบนะฮะก็คือประมาณสามสิบเจ็ดบาทเราค่อย follow นะครับส่วนแนวรับยังไม่เอานะครับตรงถ้าหลุดเส้นสิบเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบเลยนะฮะเพราะนั้นยังยังไม่รับนะฮะให้รอยืนสามสิบเจ็ดบาทค่อย follow นะครับส่วนแนวต้านประมาณสามสิบเก้านะครับ เค ที ซี ดูเหมือนจะ rebound นะครับแต่ว่าก็วันนี้มีข่าวไม่ดีเข้ามาอีกนะฮะก็อาจจะมีการย่อลงมานะครับเพราะนั้นถ้าอยากเล่นเนี่ยรอซื้อนะครับช่วงอ่อนตัวประมาณสามสิบบาทก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าถามผมแนวโน้มกราฟแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบนะฮะผมแนะนำให้ wait and see ไปนะฮะถ้าอยากเล่นก็แนวรับสามสิบนะครับแนวต้านสามสิบ สี่บาทนะครับประมาณนี้เนาะ บี ที เอส นะฮะ บี ที เอส ก็ แนวรับก็ประมาณสัก สิบเอ็ดบาทสี่สิบ นะครับแนวต้านประมาณสิบสองบาทนะครับโดยรวมยังมองเป็นไซด์เวย์นะครับแกว่งออกข้างนะฮะ จี เอฟ พี ที ก็อาจจะรอย่อนิดนึงครับประมาณสักสิบสามบาทนะฮะแต่ว่ากราฟค่อนข้างดีนะ sideway ขึ้นมาเรื่อยๆเลยโทษเวครับ uptrend ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะฮะ ก็แนวรับสิบสามนะครับแนวต้านประมาณแถวสิบสี่บาทนะครับ Advance Advance ไม่รับนะฮะทำไมไม่รับเพราะต่ำกว่าเส้นสิบนะฮะแล้วก็ ต่ำกว่าเส้นสิบมา สามสี่ วันแล้วนะครับเพราะนั้นวันนี้ยังไม่รับนะฮะถ้าจะรับเนี่ยรอช่วงอ่อนตัวนะครับหนึ่งแปดแปดนะฮะ แต่ว่าถ้าถ้าเป็นผมผมจะไม่ชอบกราฟแบบนี้เออนะครับผมจะชอบกราฟที่แบบ ถือถือแบบไม่นานมากนะครับก็ถ้าเป็นผมผมจะรอให้ยืนหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับเราค่อย follow ไปนะฮะ สเต็กก็ไม่ค่อยดีเช่นกันนะครับเพราะว่าเหมือนจะยืนได้แล้วก็ย่อลงมานะครับแนวรับเนี่ยไม่ควรหลุด สิบห้าจุดแปด เลยนะฮะ สิบห้าจุดแปด ไม่ควรหลุดถ้าหลุดไม่เอานะฮะ แล้วก็แนวต้านเนี่ยประมาณอ่า สิบหกจุดเจ็ด นะฮะ แผ่น B นะครับแนวต้าน หกจุดหก นะครับ เอ โอ ที เอ โอ ที ยังไม่รับนะครับยังไม่รับนะฮะเพราะว่าราคาต่ำกว่าเส้นสิบให้ยืนหกสิบสองนะครับค่อย follow ไปนะฮะตอนนี้ก็ wait and see ไป ไอ อาร์ พี ซี แนวรับก็แถวแถวนี้แหละนะครับประมาณนี้แหละสองบาท เจ็ดสี่เจ็ดหกประมาณนี้นะครับส่วนแนวต้านก็ประมาณแถวสามบาทนะครับ โอเคอ่ะวันนี้ก็ครบถ้วนนะครับ โอเคโดยรวมนะครับวันนี้เรามองภาพของเซ็ตเนี่ยน่าจะมีการอ่อนตัวลงมานะครับแนวรับแรกที่มองไว้ก็คือประมาณสัก หนึ่งสามห้าห้านะครับถ้าหลุดลงมาก็มองแถวหนึ่งสามห้าศูนย์นะครับส่วนหัวหุ้นแนะนำนะครับจะเป็นตัวคาราบาวนะครับแล้วก็ตัว เอส พี อาร์ ซี นะครับ โอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ